จากกรณีที่กรุงเทพมหานครออกประกาศแจ้งพื้นที่ 7 จุดในกรุงเทพมหานครอนุญาตให้ใช้สำหรับการจัดชุมนุม เพื่อให้การชุมนุมสาธารณะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัย ไม่กระทบสิทธิผู้อื่นและไม่กระทบต่อความมั่นคงของชาติ พร้อมแจ้งเงื่อนไขใช้สถานที่สำหรับการชุมนุม และต้องทำเรื่องแจ้งเขตก่อนจัดชุมนุม 24 ชั่วโมง และต้องทำตามกฎหมายตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ากรณีการจัดโซนนิ่งการชุมนุมนั้นการอนุญาตให้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการชุมนุมเป็นอำนาจของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอยู่ในข้อหมายพรบชุมนุมสาธารณะทั้งนี้ต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจกรณีการจัดกิจกรรมดังกล่าวอย่างไรก็ตามหากการชุมนุมมีปัญหาเกิดขึ้นคนที่จะลำบากคือผู้จัดการชุมนุมดังกล่าวทั้งนี้หากจะมีการจัดกิจกรรมใดที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองต้องมีการแจ้งขอการจัดการชุมนุมเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยในบริเวณดังกล่าว